เราไปติดตามอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญนั่นก็คือสวทั้ง 250 คนนะครับคือถ้าเอาตัวเลขแบบกลมๆเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยพรรคก้าวไกลเคยอยากได้สวสักประมาณ
ค่ะ
60 บวกๆนะครับแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ณขณะนี้ก็ขึ้นอยู่กับทีมเจรจาของพรรคเพื่อไทยว่าจะไปพูดคุยกับสวเพื่อให้โหวตตัวแทนจากเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่สถานการณ์ล่าสุดเราไปพูดคุยกับคุณพีรศักดิ์พอจิตหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภายอมรับนะครับว่าช่วง
ใช่ค่ะ
2-3 วันที่ผ่านมามีสสจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยติดต่อมาหาตนเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปนะครับแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้พบปะพูดคุยเช่นเดียวกับวันนี้ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแกนนำของพรรคเพื่อไทยเพื่อขอเข้ามาพูดคุยส่วนจะตัดสินใจไปในทิศทางใดขอรอให้การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเสร็จสิ้นก่อนแล้วก็แถลงอย่างเป็นทางการก่อนว่ามีพรรคใดที่จะร่วมรัฐบาลบ้างมีเสียงเพียงพอหรือไม่รวมถึงจะเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะวันนี้ยังไม่เห็นความชัดเจนต่างๆออกมาทั้งเรื่องพรรคการเมืองที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ยังอยู่ในช่วงการเจรจาพูดคุยขณะที่8พรรคการเมืองจัดตั้งรัฐบาลเดิมก็ยังมีอยู่นะครับดังนั้นจึงยังไม่รู้ว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนไหนจะถูกเสนอชื่อในการโหวตครั้งต่อไปอีกทั้งกำหนดนัดโหวตนายกในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้จะถูกเลื่อนออกไปหรือเปล่าเนี่ยก็ยังไม่ทราบเลยนะครับแต่ประธานรัฐสภาได้บรรจุเข้าเป็นวาระแล้วหากจะเลื่อนก็ต้องมีเหตุมีผลซึ่งส่วนตัวเห็นว่าเรื่องแบบนี้สมควรต้องใช้เวลาเพื่อให้เกิดความรอบคอบและเท่าที่ฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนส่วนใหญ่ก็ต้องการให้เกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนกรณีที่หลายพรรคการเมืองไปพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยและไม่ได้ยินดีร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลนั้นก็ขอให้เป็นเรื่องของสสนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยอยากให้ดำเนินการนึกถึงความรู้สึกของประชาชนบางส่วนด้วยโดยเฉพาะเสียงที่มาจากการเลือกตั้งคุณพีรศักดิ์ย้ำนะครับว่าตนไม่เห็นด้วยอยู่แล้วที่ให้สวมีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีดังนั้นทุกคนต้องรับผิดชอบในการแสดงความคิดเห็นของตัวเองครับ
คุณสมชายแสวงการนะคะก็บอกว่าได้รับการติดต่อจากคนในพรรคเพื่อไทยจริงเหมือนกันค่ะแต่ตอบกลับไปบอกไม่ต้องมาพบหรอกเพราะเห็นว่าเพื่อไทยก็เชิญพรรคการเมืองอื่นไปคุยแล้วหากจะแยกขั้วสลับข้างก็ต้องเอาให้ชัดอ่ะถ้ายังไม่ชัดก็เลื่อนออกไปก่อนก็ได้ก็เข้าใจนะคะว่าสวมีหน้าที่ให้ความเห็นชอบในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ถ้ามาพบมันก็จะเหมือนกับเขามาสมัครองค์กรอิสระแล้วมาวิ่งเต้นกับเรามันไม่เหมาะสมค่ะตอนที่ก้าวไกลมาขอพบตนเองคุณสมชายบอกผมก็ตอบแบบเดียวกันนี้แหละนักข่าวเลยถามบอกถ้าเพื่อไทยยังไม่ชัดเจนว่าจะเอาหรือไม่เอาพรรคก้าวไกลการมาคุยกับสวก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนใช่หรือเปล่าคุณสมชายบอกว่าเราไม่ได้ติดนะที่จะมีหรือไม่มีพรรคก้าวไกลแต่ติดที่นโยบายมาตรา 112 และความมั่นคงแห่งรัฐการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ที่มันมีแนวคิดอันตรายรวมไปถึงการทำประชามติขอแยกตัวเป็นรัฐปาตานีค่ะ
เราไม่ได้รังเกียจพรรคก้าวไกลแต่ว่าเราเห็นว่านโยบายเขาเนี่ยให้เลิกมาได้ไหมบางเรื่อง
อืม
ถ้าเขาเลิกได้เราก็โอเคนะ
ค่ะ
ก็ยังไม่รู้ไงว่าตกลงเป็นยังไง
ค่ะ
ถ้าจะให้เรามาไปโหวตแล้วบอกว่าให้โหวตคว่ำไม่เอาก้าวไกลแล้วเปลี่ยนสูตรเนี่ยเราก็ไม่เอาอ่ะไม่ใช่หน้าที่เราอ่ะ
ค่ะ
ก็ชวนภูมิใจไทยพลังประชารัฐอะไรมาคุยกันเยอะแยะหมดอ่ะ
ค่ะ
คุณจะเอาไงคุณก็บอกเราเหมือนที่ให้สัมภาษณ์ไปแล้วล่ะ
อ๋อค่ะ
เหมือนที่เป็นแขกไปร่วมงานอ่ะ
ค่ะ
ตกลงเจ้าสาวคนไหนเอาให้เคลียร์
อ๋อโอเค
ข่าวเลยถามบอกเอ๊ะเพื่อไทยติดต่อไปคุยกับสวคนอื่นหรือเปล่าคุณสมชายบอกว่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเพราะผมติดประชุมวุฒิสภาแต่เช้าแต่ก็มีคนจากเพื่อไทยประสานมานะตนเองคงทำหน้าที่แทนคนอื่นไม่ได้เหมือนกรณีก้าวไกลเคยติดต่อมาก็ขอให้ตนเป็นหัวหน้าคณะเจรจาของสวซึ่งก็ตอบไปว่าตนเป็นหัวหน้าใครไม่ได้หรอกก็เหมือนกับที่คุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกให้ตนไปเจรจากับคนบางคนตนก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งสวนะครับนั่นก็คือคุณเสรีสุวรรณภานนท์นะครับก็ให้ความเห็นในลักษณะเดียวกันเลยนะครับบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาพบนะครับเพราะจุดยืนของสวชัดเจนไปแล้วว่าหากมีพรรคใดที่จะเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวดที่1หมวดที่2หรือว่าแก้ไขกฎหมายใดที่จะไปกระทบต่อสถาบันหลักของชาติสวจะไม่สนับสนุนนะครับหากมีการพูดคุยกับคณะเจรจาของพรรคเพื่อไทยก็อาจขัดต่อรัฐธรรมนูญด้วยเนื่องจากมีบทบัญญัติถึงการทำหน้าที่สวต้องไม่อยู่ภายใต้อาณัติของพรรคการเมืองจึงเห็นว่าพรรคเพื่อไทยไม่ต้องเดินทางมาพูดคุยกับสวเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานะครับเมื่อถามว่าหากการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเตรียมเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีโดยพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านสวจะสนับสนุนหรือไม่นายเสรีก็บอกนะครับว่ากระบวนการพิจารณาให้ความเห็นชอบต้องเสนอเข้าที่ประชุมรัฐสภาตามปกติขอแนะนำให้พรรคเพื่อไทยรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลให้เพียงพอและก็มีนโยบายที่ไม่กระทบต่อสถาบันหลักของชาติเชื่อว่าสวพร้อมสนับสนุนเพราะมองว่ากระบวนการแก้มาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลนั้นเป็นข้ออ้างที่ใช้เป็นจุดเริ่มต้นเพื่อเป้าหมายที่ไกลกว่านั้นครับ
เป็นประเด็นพยายามสื่อบอกไว้ว่าไม่ต้องมาหรอกเพราะว่าจุดยืนของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยชัดเจนพรรคไหนเนี่ย ที่จะมีนโยบายที่เสนอแก้ กฎหมายไม่ว่ารัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอาญากระทบกับสถาบัน สมาชิกวุฒิสภาก็จะ ไม่เลือกแล้วไม่สนับสนุน และประการสำคัญก็คือที่บอกไม่ต้องมาเนี่ย ก็เพราะว่าถ้ามาแล้วจะมาเจรจากับใคร คือ <coughs> ในบทบัญญัติอำนาจหน้าที่ สมาชิกวุฒิสภาต้องไม่อยู่ใต้อำนาจพรรคการเมืองที่บอกว่าไม่ต้องมาคือไม่ได้รังเกียจหรอก แต่ถ้ามาแล้วมันก็จะกลายเป็นประเด็นเป็นปัญหาก็เข้าสู่การ พิจารณาเห็นชอบตามปกติที่ไม่ปกติก็คือพรรคก้าวไกลยืนยันอยู่ตลอดครับว่าจะแก้112นะครับ แต่การแก้112นั้นเป็นเพียงข้ออ้างเป็นจุดเริ่มต้นซึ่งเราก็เข้าใจว่าสิ่งที่ต้องการนั้นมันไกลกว่านั้น นะครับเราจึงไม่เห็นด้วยดังนั้นพรรคการเมืองใดก็ตามนะครับที่จะตั้งรัฐบาลก็ไปรวม พรรคกันให้ดีนะครับ
เมื่อสอบถามนะครับว่าเห็นอย่างไรการที่นายสมชายแสวงการเสนอให้เลื่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรีจาก 27 กรกฎาคมออกไปก่อนหลังกระบวนการเจรจาพูดคุยของพรรคเพื่อไทยยังไม่เสร็จสิ้นนายเสรีก็บอกว่าสวไม่ขัดข้องว่าจะประชุมรัฐสภาให้เลือกนายกวันใดแต่ขอให้พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลไปพูดคุยตกลงให้ได้ข้อสรุปกันก่อนครับ
ฝากฝั่งคุณวันชัยสอนสิรินะคะก็บอกว่าทางวุฒิสภาไม่ได้รับการประสานงานอย่างเป็นทางการแต่เชื่อว่าจะมีการประสานงานแบบส่วนตัวหรืออาจจะเป็นกลุ่มอะค่ะเพื่อขอรับการสนับสนุนเพราะเพื่อไทยก็รู้จักกับสวผ่านการทำงานการเมืองอยู่บ้างค่ะ
โดยส่วนตัวผมและในฐานะเป็นเลขานุการวิปในขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการประสานงานจากใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็การประสานงานเป็นส่วนตัวหรือเป็นกลุ่มเนี่ย อันนี้เราไม่ทราบแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่ได้รับการประสานใดๆและการประสานเป็นทางการเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆทั้งสิ้นผมเชื่อเหลือเกินว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคงจะรู้จักคนนั้นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ อาจจะมีการติดต่อบ้างนะฮะเพราะเพื่อนฝูงบางคนก็ได้พูดคุยให้ฟังนะครับแต่อย่างเป็นทางการ ยังไม่มีครับ
ส่วนจุดยืนการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะคุณวันชัยก็ย้ำว่าพรรคใดสามารถรวมเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรได้ตนเองก็พร้อมลงมติสนับสนุนให้เพราะจุดยืนของตนเองไม่เคยเปลี่ยนแปลงค่ะ
แต่ละคนเนี่ยผมในจุดยืนของผมเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงนะ ใครที่รวมเสียงข้างมากได้สววันชัยสอนสิริยืนยันในหลักการนั้นจะโหวตให้กับคนคนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำและรวมเสียงข้างมากได้นะครับผมก็จะโหวตให้ครับ
ส่วนความเห็นในการเลื่อนการประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกครั้งที่3นะคะในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ออกไปเนี่ยคุณวันชัยก็บอกว่าถ้าแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพร้อมและประเมินว่าสามารถรวบรวมเสียงรัฐสภาได้เกิน 375 เสียงก็ไม่มีความจำเป็นต้องเลื่อนแต่ถ้าไม่มั่นใจก็เลื่อนออกไปก่อนก็ได้เพราะถ้าเสนอชื่อนายกเข้ามาแล้วรัฐสภาไม่ให้ความเห็นชอบมันก็จะเสียภาพลักษณ์แล้วประชาชนก็ไม่มีความเชื่อมั่นค่ะ
เห็นว่าถ้ามีความพร้อมเมื่อไหร่และมั่นใจเมื่อไหร่ถ้าวันที่ 27 นี้ พรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลถ้ามั่นใจในเสียงและมีความพร้อมผมก็เห็นว่าควรจะดำเนินการเสียเลยนะฮะแต่ถ้าไม่มั่นใจไม่พร้อมจะเลื่อนนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะเลื่อนแล้วเกิดความมั่นใจเลื่อนแล้วสามารถเลือกนายกได้ก็เป็นเรื่องดีครับนะฮะถ้าจะมีการประสานงานมาพวกเราเองก็ไม่มีความขัดข้องแต่อย่างใดครับ
ส่วนกรณีที่มีคนแสดงความเห็นบอกว่าเอาอย่างนี้ก็ได้ให้วุฒิสภาชุดนี้หมดวาระแล้วค่อยเลือกนายกรัฐมนตรีไหมอีกประมาณ10 เดือนเนี่ยนะคะคุณวันชัยบอกว่าโอ้ยมันเป็นแค่การเสียดสีเท่านั้นแหละหรือประชดประชันแต่บ้านเมืองเนี่ยมันไม่สามารถรอได้แล้วก็เชื่อว่าความสามารถของเพื่อไทยน่าจะสามารถประสานเสียงทุกภาคส่วนในการจัดตั้งรัฐบาลได้นะคะส่วนกรณีที่หากก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้านมันก็อาจจะทำให้เกิดการชุมนุมทางการเมืองขึ้นอีกนะคะคุณวันชัยก็บอกว่าความเห็นต่างทางการเมืองเป็นเรื่องปกติค่ะ
ผมว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบใดอย่างไรเนี่ย การเมืองเนี่ยก็มีความเห็นต่างผมถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ใครก็ตามที่เป็นรัฐบาลก็ต้องจะบริหารจัดการให้บ้านเมืองเป็นปกติให้ได้ และเมื่อฝ่ายใดไม่สามารถจะเป็นฝ่ายรัฐบาลได้ก็จะต้องไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ และผมเชื่อเหลือเกินว่าการเป็นฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดก็สามารถจะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองได้ทั้งสิ้นนะครับ
อีกหนึ่งความคิดเห็นของสวในวันนี้ก็คือพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภุมมาสมาชิกวุฒิสภานะครับบอกว่าตนก็ยังไม่เห็นว่าพรรคเพื่อไทยจะมาหารือกับสวและก็ไม่ทราบว่าวันที่ 27 กรกฎาคมนี้จะเลื่อนการประชุมร่วมของรัฐสภาเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีหรือไม่นะครับเมื่อถามนะครับว่าหากเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยสวจะโหวตให้หรือไม่พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ก็บอกนะครับด้วยท่าทีที่หัวเราะเลยนะครับและก็ไม่ตอบคำถามรวมถึงไม่ตอบว่าจะต้องพิจารณาจากคุณสมบัติอะไรบ้างส่วนกรณีที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะยื่นตรวจสอบ 6 สวที่โหวตให้นายพิธามองว่ามีใบสั่งหรือไม่พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ก็บอกนะครับว่าตนไม่ทราบและก็ไม่มีความกังวลในเรื่องนี้ครับ
เห็นตอนนี้คุณเรืองไกรยื่นไปแล้ว6 คนแต่ยังไม่มีชื่อท่านอยู่ตรงนี้เสียวๆไม่เสียว
ไม่เสียว ครับคือเราโหวตด้วยอุดมการณ์ของเราแต่ก็คือเขามาตรวจสอบแบบนี้มันดูเหมือนมีใบสั่งไหมฮะ
ก็คือยืนยันว่าแจ้งถูกต้อง
ไม่ทราบ <laughs> ไม่ทราบเขาตรวจสอบอุ้ยโอเค ครับ ขอบคุณมากครับ
ทางด้านคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะสวค่ะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยที่เพื่อไทยติดต่อขอคะแนนเสียงจากสวมันเป็นความพยายามของทุกฝ่ายที่ต้องการแก้ปัญหาหาทางออกให้กับประเทศก็คงพยายามเต็มที่นะคะส่วนการโหวตรอบต่อไปถ้าก้าวไกลถูกผลักให้เป็นฝ่ายค้านแล้วก็มีสมการพรรคการเมืองใหม่โดยเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจะโหวตให้หรือเปล่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ก็บอกว่าการเมืองพูดเรื่องของการคาดเดาไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเงื่อนไขมากมายส่วนตัวพร้อมจะใช้แล้วก็ยืนยันในหลักการเดิมค่ะ
เรื่องการเมืองเนี่ยพูดถึงการคาดเดาไม่ได้เลยนะ พอการคาดเดาไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็น มีเงื่อนไขนู่นนี่มากมายประมาณนั้นไม่ใช่หมอมีนะคะคือจริงๆโดยส่วนตัวเนี่ยก็พร้อมอยากจะอยู่ในหลักการเดิมแต่ว่าบางครั้งในจุดที่ประเทศชาติมันจะไปไม่รอดอย่างเช่นครั้งที่แล้วอ่ะก็ได้คุยกันแล้วว่าถ้าก้าวไกลถอยก็เป็นแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นคราวที่จะถึงวันพฤหัสยังไม่รู้เลยค่ะว่าเงื่อนไขจะเป็นอย่างไรจะเป็นใครตอบยังไม่ได้แต่เราก็พยายาม
ส่วนข้อเสนอเลื่อนโหวตนายกรัฐมนตรีจาก 27 กรกฎาคมออกไปก่อนเนี่ยนะคะ คุณหมอพรทิพย์ก็บอกว่าฟังจากสื่อก็เห็นสวหลายคนอยากให้เลื่อนนะ แต่ส่วนตัวคิดว่าอยากให้ได้รัฐบาลโดยเร็วที่สุด คืออยากจะให้เดินหน้าโหวตไปก่อน ให้มันเป็นไปตามครรลองตามเสียงข้างมาก เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้ ไม่ใช่สวิตช์กลับไปเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย เพราะสถานการณ์แย่มาพอสมควรแล้วค่ะ
มันก็ได้ข่าวจากหนังสือพิมพ์ ว่ามีท่านสวอยากจะเลื่อนเสนอให้เลื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ โดยส่วนตัวคิดว่าควรได้รัฐบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ก็คือเดินหน้าโหวตไปก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็ควรให้มันเป็นไปตามครรลองอ่ะคือให้พรรคเสียงข้างมากนะคะเป็นผู้ที่จัดตั้งรัฐบาลได้ไม่ใช่ว่าจะ สวิตช์กลับไปเป็นเสียงข้างน้อยเลยประมาณอย่างนั้นเนี่ยซึ่ง มันก็แย่มาพอสมควรแล้ว
ขณะที่นายกิติศักดิ์รัตนวราหะอีกหนึ่งสมาชิกสวนะครับบอกว่าตนชัดเจนว่าจะไม่ยุ่งกับการจัดตั้งรัฐบาลเพียงแต่จะไม่โหวตสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีและผู้ที่อยู่เบื้องหลังพรรคก้าวไกลทั้งนั้นแต่ถ้าสลัดพรรคก้าวไกลแล้วมาจัดตั้งรัฐบาลตนจำเป็นจะต้องโหวตให้เพราะบ้านเมืองจะเดินไปไม่ได้บ้านเมืองต้องมีนายกรัฐมนตรีและมีรัฐบาลที่ไม่มีพรรคก้าวไกลครับ
รัฐบาลที่เขาจัดตั้ง ที่ไม่มีพรรคก้าวไกลนั้น ต่อไปถ้าจัดตั้งได้จริงๆนะครับก็อยากจะฝากไว้ว่า ไม่เกี่ยวกับสวนะครับดักคอไว้ก่อนว่าเดี๋ยวสวสนับสนุน รัฐบาลนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปทำอะไรที่มันไม่ถูกกฎหมายไปทุจริตนะสวไม่เกี่ยวหลักการแล้วถ้า มีรัฐบาลแล้วก็ ทำให้ดีนะครับให้บ้านเมืองเดินเกิดความสงบ เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับหวังอย่างนั้นครับ
เมื่อสอบถามนะครับว่าพรรคเพื่อไทยตั้งนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมมาเจรจากับสวได้รับการติดต่อแล้วหรือไม่นายกิติศักดิ์ก็บอกนะครับว่าก็คงจะมาคุยกับผู้ใหญ่ตนเป็นเด็กคงไม่มาคุยเขาก็มีผู้ใหญ่ให้พูดคุยด้วยนะครับเมื่อถามนะครับว่าถ้าโหวตรอบนี้หากก้าวไกลไม่อยู่8พรรคร่วมไทยทันทีหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรหรือว่านายเศรษฐาทวีสินเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนายกิติศักดิ์ก็ยืนยันนะครับว่าตนเองไม่มีธงแต่ในเมื่อไม่มีก้าวไกลแล้วเพื่อให้บ้านเมืองเดินไปได้บังเอิญว่าต้องใช้เสียงของสวถ้าเป็นอย่างนั้นตนพร้อมที่จะโหวตให้ครับ
แต่แน่นอนว่ากิติศักดิ์ไม่มีธงนะฮะแต่ถ้าไม่มีก้าวไกลแล้วเนี่ยเพื่อให้บ้านเมืองเดินไปได้นะมิฉะนั้นเนี่ยมันก็จะติดอยู่อย่างนี้นะครับ บังเอิญว่า มันต้องใช้เสียงของสวนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยกิติศักดิ์พร้อมโหวตให้ครับ
คุณสุรสิทธิ์ตรีทองนะคะสวอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าไม่ขัดข้องค่ะกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเพราะก็รับทราบนโยบายและทัศนคติของผู้บริหารพรรคเพื่อไทยแล้วแหละแต่ถ้าเพื่อไทยยังคงให้ก้าวไกลร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยก็ไม่สามารถลงมติให้ได้เนื่องจากมีนโยบายแก้ไขมาตรา 112 แล้วก้าวไกลเองยังมีทัศนคติที่เป็นปัญหาต่อสถาบันดังนั้นสวจึงต้องพิจารณาให้ดีก่อนลงมติให้พรรคการเมืองเข้ามาบริหารประเทศย้ำนะคะบอกยินดีลงมติให้กับเพื่อไทยถ้าไม่มีก้าวไกลร่วมรัฐบาลเพราะพรรคการเมืองอื่นๆชัดเจนแล้วว่าจะไม่มีการแตะต้องมาตรา 112 และเทิดทูนสถาบันหลักของชาติแล้วพรรคที่มีปัญหาจริงๆก็คือก้าวไกลที่ไม่ยอมถอยแล้วก็ไม่ยอมหยุดทางด้านพลเอกชเวงศักดิ์ทองสลวยนะคะสวอีกท่านหนึ่งก็ยืนยันว่าถ้าเพื่อไทยตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไกลก็พร้อมลงมติให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเพราะแสดงให้เห็นว่านโยบายของรัฐบาลจะไม่เกี่ยวข้องกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้ว แต่หากพรรคก้าวไกลยังร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยก็คงไม่สามารถลงมติให้ได้หรือหากก้าวไกลจะมาถอยเรื่องมาตรา 112 ขณะนี้ก็ช้าไปแล้วด้วยนะคะเพราะที่ผ่านมามีคนแนะนำให้ก้าวไกลยอมถอยตั้งแต่หลังเลือกตั้งแต่ก็ไม่ถอยหากถอยตอนนี้ก็อาจจะตีความได้ว่ามีนัยยะทางการเมืองค่ะ
อีกคนหนึ่งนะครับสวนั่นก็คือนายอนุสิทธิ์คุณากรนะครับบอกว่าหลังจากนี้บทบาทการตัดสินใจการนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยต้องเป็นผู้ตัดสินใจนะครับเป็นเรื่องที่สสจะต้องไปพูดคุยได้ข้อยุติโดยสวมีบทบาทลงมตินะครับตามรัฐธรรมนูญโดยไม่อยากให้ประชาชนคิดว่าสวเป็นพรรคการเมืองหรือว่ามาจากเผด็จการเพราะสวก็มีหน้าที่ในการรักษาอธิปไตยของชาติแล้วก็รักษาสถาบันหลักของชาติแล้วก็มองประชาชนทุกสีเสื้อเป็นเพื่อนร่วมชาติเป็นคนไทยด้วยกันนะครับคุณอนุสิทธิ์ยังปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นถึงกระแสข่าวที่พรรคก้าวไกลอาจจะต้องไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านซึ่งจะทำให้สวตัดสินใจลงมติได้ง่ายขึ้นหรือไม่โดยบอกแต่เพียงว่าเรื่องดังกล่าวพรรคเพื่อไทยจะต้องไปพิจารณาเองครับ
จะตั้งไม่สำเร็จเนี่ย ก็ควรเป็นหน้าที่ไม่ใช่ควรเป็นอ่ะตอนนี้เป็นหน้าที่ ของพรรคเพื่อไทยซึ่งก็เป็นมารยาททางการเมืองอยู่ดีถูกไหมฮะ ฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของเพื่อไทยต้องไปตัดสินใจละครับว่าท่านจะจัดตั้งรัฐบาลรูปแบบไหน นะครับจะรวมไม่รวมก้าวไกลหรือจะอย่างไรก็แล้วแต่ครับก็เป็นหน้าที่ของเพื่อไทย ซึ่งขณะนี้ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังพิจารณา ในเรื่องเหล่านี้อย่างรอบคอบเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนของประเทศชาตินะ เพื่อทำให้การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันดำเนินการไปได้ด้วยดี นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทางออกที่ดีพอสมควร
ส่วนขณะนี้การเจรจาของพรรคเพื่อไทยกับพรรคการเมืองเหมือนทุกฝ่ายเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นควรจะมีการเลื่อนการประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปก่อนหรือไม่นั้นนายอนุสิทธิ์ก็บอกกันนะครับว่าการพิจารณาเลื่อนหรือว่าไม่เลื่อนเป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภาและก็พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่จะตัดสินใจซึ่งสวไม่มีอำนาจในการขอเสนอเรื่องเพราะว่าเป็นบทบาทของสสโดยตรงนะครับคุณผู้ชมครับ